สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เช้าวัน พุธที่7เดือนมกราคม2569พี่น้อง พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านกุดเรือคำอำเภอวานร จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวราคาควายแต่ว่ามื้อนี้งัวบ่หลายเด้พี่น้อง งัวนับโตได้เด้งัวบ่มีงัวเริ่มหมดแล้วพี่น้อง ตลาดน้อยก็บ่น้อยเด้ตลาดกุลคำตลาดใหญ่เด้ แต่ว่างัวมันเบิดแต่ว่ามันอากาศหนาวแห้งพี่น้องมื้อนี้อยู่11องศา เขาเจ้าว่าสิลดลงไปอีกฮอด8องศาพุ่นเด้ แต่ว่าหนาวแห้งมื้อนี้ งัวบ่เข้าแต่ว่าควายหลายอยู่พี่น้องควายหลายอยู่ หลายกว่างัวอยู่ซาเบิ่งพี่น้อง ราคาก็ดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ งัวราคาว่ามัน ไข่กว่าแต่เก่าหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็เลี้ยงอ้วนๆไว้ งัวเริ่มเบิดละมันก็สิเริ่มมีราคาขึ้นเรื่อยๆละพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็เลี้ยงอ้วนๆไว้ซะก่อน มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเป็นจังไดราคางัวสอบถามนำกันพี่น้องกระดูกงัวจะจ่อย
สั่นแล้วมัน
จักบาทล่ะสิจะจ่อยนี่
คู่นี้อยากได้20,000 กับ 500พ่อ
20,000กับ500
ครับคู่นี้ครับ
โอ้มันถือตัวละ10,500พุ่นนี่เนาะ
ตัวละหมื่น 10,500กับหมื่นพ่อ
โอ้10,500ก็หมื่นบ่ตัวได้หมื่นตัวได้หมื่นนี่
ตัวนี้ตัวนั้น15,000ครับ
โอ้ตัวนี้10,000เบิ่งเลยพี่น้องว่ามันกุ้งหลังมันหนาว
หนาวมันโคตรหนาว
อันนั้น15,000 <laughs> ถือกับแพงกับเบิ่งเอารถเด้อ
หนาวมันหนาว
<laughs> เนาะ นี่งัวว่ามันถือกับแพงกับเบิ่งเอารถ ราคาหันว่าถือกับบ่แม่นว่าแพงกับบ่แม่นเบิ่งเอา เพิ่นว่าตัวนี้10,500ตัวนี้10,000เนาะ
ครับ
เป็นงัวยังทันได้มีซีนมาได้เนาะ
แม่นครับแม่น
ต้องไปขุนซะก่อนยังจะได้ซีนมา
คุณเนาะ
ราคานี่ต่อได้อีกบ่นี่
ต่อได้อยู่ครับ
โอ้ต่อได้หน่อยนึงเนาะ
ต่อได้น้อยนึง
เพิ่นว่าต่อได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์เด้อบาทเฮาเบอร์ยัง0ยัง
098
098
444
444
8391
8391พี่น้องนี่เบิ่งเอาแต่ว่ามันหันอยากจ่อยว่าไปยังเอาไปใส่หญ้าเรื่องกินหญ้าดีๆพุ่นน่ะ
ครับผม
หญ้าแข็งก็กิน แต่กินหัวอาหารเที่ยไปนี่
กินแล้วพ่อ
กินเป็นแล้วเนาะ
กินเก่งแล้ว
บ่ต้องฝึกยากเนาะเอาไปฮอดเอาไปฮอดแล้วก็ซัดเลยเห็นบ่
บ่ต้องฝึกเลย ไปฮอดลาก
เอาผู้ใดอยากได้งัวขุนเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามา โอ้ แม่นี่แม่ม่านหรือแม่ลูกนี่มันมีลูกบ่ล่ะนี่ เจ้าของมันไปใส่ละเพิ่นว่า15พุ่นเด้เนาะ
จักยังบ่มีเลยพ่อ ครับ
ห้องไว้15ราคาห้องเพิ่นว่ามันเป็นราคาขายราคาห้อง นี่ซ้ำนี่ก็ได้15ได้เพิ่นห้อง แต่ว่าห้องซื้อๆดอกว่าแต่ว่าผู้ซื้อก็จักเขาสิซื้อให้บ่
ย้อนเขาบ่ซื้อ
<laughs> แต่ย่านนี่แหละย่านเอาเมื่อยเลยว่าติ อันนี้เข้าไปซะอันนี้ แม่ โอ้เพิ่นซื้อกันเบิดละติ นี่พี่น้อง15แต่ว่าหันอยากบ้องแหน่จักหน่อย มันบ่งัวบ่เคยเข้าสังคมมาซะ
มันบ่มีอัน
มีแต่แม่นางเบิดสุดโต
มันบ่มีเขา
ฮอดหมื่นว่าซ้ำนี่ฮึ บ่ฮอดดอกเนาะ 7-8 พันนี่บ่
ซื้อเนี่ยใส่ตู้แล้วเนี่ยได้งัวสี่
โอ้เขาเจ้าซื้อกันแล้วพี่น้อง สี่ตัวเป็นตัวงัวหน่อย แม่นาง คนมาซื้อหลายก็กลัวงัวกลัวควายพี่น้อง คนหลายดิแต่ว่าของอะบ่มีเข้าบาดนี่ โอ้ยหนาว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 พี่น้อง ฟังข้างนี้เขาเจ้าก็เสือเบิดแล้ว โอ้ยมาย่างจักตัวตัวควายนี่ไหม นี่รถพ่วงเขาเจ้า ฟังนี่เขาเจ้าก็ซื้อไปเบิดเหรอ โอ้เบิดละควายพี่น้องเขาเจ้าเสือเบิดละ นี่เขาเจ้าก็ซื้อไว้ฟังเขานี่ ควายเขามาหลายอยู่แต่ว่าเขาเจ้าซื้อไว้เบิดละได้ห่างเขาเจ้ามาซื้อ เขาเจ้า ได้ห่างมาหลายหมื่นนี่ จักบาทลูกมันล่ะ เอาแต่ลูกมันเหลือแม่มัน โอ้เอาแต่ลูกมัน2,500แม่บ่ได้เอา คือว่ามาแล้วลูกมันล่ะ โอ้ย เอาหมดเลยบ่นี่
เขาเจ้าไปซื้ออยู่คอกมาส่ง
โอ้วัตถุโต
ฮะ
เพิ่นว่าซื้ออยู่มาแต่คอก เพิ่นคุ้นไว้ พระเจ้าเมาคอกเลย
ได้
โอ้มาเบิดก็ซ้ำเบิดนั่นล่ะ
เนาะ
ขายออกเริ่มไหม เริ่มไหม เอาไหม
ยกคอกเลยบ่นี่ แม่นเบิดบ่นี่
ไล่เป็นตัวนะ
โอ้เป็นโตเป็นโตเป็นกิโลกิโลเท่าไหร่นี่
60 บาท
โอ้โลละ60ขายเป็นกิโล โลละ60เปอร์เซ็นต์พี่น้องเต็มรถอาญาต
ซื้อตัวละ7,000
ฮะ
ซื้อตัวละ7,000
ซื้อเขาไปคุ้นนั่น ขายออกมาได้บัดนี่ ตัวละ30,000บ่
30,000นี่ละ
โอ้ โอ้ โซเฟอร์ขับรถบนนี่คือคักแท้ <laughs> ไป โอ้เนี่ยฮอดตันบ่นี่ บ่ฮอดดอกเนาะจังหมื่นราคามันซ้ำนี่
ฮอดอยู่กัน
ฮอด40,000บ่นี่ บ่ฮอดบ่30,000ไป ไปเวียดบ่ โอ้ไปเวียดเบิดพี่น้อง โอ้เพิ่นซื้อเพิ่นไปเหมาคอกมาก เป็นเงินคอกงัวขุนของพระสิทธิ์นี่เนาะ
แม่น
คอกพระสิทธิ์อยู่ทางบ้านบ่อบ้านบ่อบ่
ผู้เจริญฟาร์ม
ผู้เจริญฟาร์ม โอ้ เป็นงัวขุนพี่น้องเขาจะเอาขุนไปคอก บ้านนี้เวียดไปเอา
ข้างระเบิด
โอ้มันอาหารมันดีเนาะ
ทุกระเบิด
ข้างแบบสูตรระเบิด ระเบิดข้างเนื้อข้างก็ยังออก โอ้คักคักอาหารแล้ว ผู้เจริญฟาร์มเพิ่นวะนี่เจ้าของฟาร์มเพิ่น แม่นบ่ล่ะแม่นผู้เรียนเจ้าของฟาร์มเนาะ
โอ้ยนี่แล้ว
นี่เขาแก่ใหญ่เด้เนาะ เจ้าของฟาร์มจูงเองเลย
ลูกน้องก็อยู่นี่
ลูกโอ้ยตายโอ้ยมีแต่ตัวอ้วนไหม อ๋อพี่เลิกอยู่น้องเพิ่น เขาเจ้าขุนมีแต่ตัวใหญ่ๆ เพิ่นน่ะ
ก็ได้ดินได้ดันเนาะ
ว้าย
ขับรถก็เปลี่ยนซุ่ม
เอ้าหมู่น่ะเฮ็ดหยังบัดนี้ อ้าวอันนั้นก็เอาบัดนี้หน่อยบ่ได้เอาหมู่บ่ได้เอาขุนคือหมู่บ่รุ่น
ยังเฮ็ดไปทั่วทีบเด้อ
ดีเด้อแล้วอันตรายถอยออกได้ตัวนี้ถอยออกได้อย่าอยู่ใกล้ได้ตัวนี้ โอ้ขุนออกมันก็พอออกได้นัดเดียวเนาะออกรอดเดียวรอดเบิดรอด
แจ้งดีแต่โทรศัพท์
แจ้งอยู่ดิล่ะพูดล่ะมีตัวใหญ่ เขาเจ้าเอาไปขุนไว้เขาเจ้าก็เอามาส่งเวียด โลละ60บ่เพิ่นว่าเมื่อกี้ โลละ60ให้เป็นอาหารเนี่ยของมีกันไว้เลยเนาะ โอ้100 โล 6,000ตัวหนึงมัน800 โลพุ่นบ่500 โล400 โลเนาะแล้วแต่หน่อยใหญ่
400
นี่เด้เพิ่นนั่นเพิ่นขายออกรอดเดียวได้รถ6ล้อคันหนึงเลย ขายกำไรมันน่ะ รถเดียวนี่แล้วเดี๋ยวรถ
หัวอาหารเก่งได้รถ
หอยของเราผลิตเองได้ หวานเรา โอ้บักเถิกเถิกหน่อยให้เนาะนี่เนาะ แล้วเขาเจ้าเสื้อหมดหรอบ่เถิกหน่อย บ่เห็นเจ้าของเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าซื้อเอาหมดละ มื้อนั้นเขาเจ้าก็ซื้อไว้หมดละนี่มันงัวมันอืดเขาเจ้าก็ซื้อไว้แล้ว เขาเจ้าซื้อไว้เลยเบิดละนี่ซื้อแต่เด็กๆพุ่นท่านได้แกล้งมื้อนี้ก็แม่นพี่น้อง เขาเจ้าซื้อเอาเบิดละ นี่เขาเจ้าก็ซื้อแล้ว เขาเจ้าซื้อไปขุนคือเมื่อกี้ที่ผ่านมาเบิ่นน่ะมาทั้งพี่ ฟังนี่เขาเจ้าซื้อแล้วไปยังพอได้ซื้อบ่นี่ โอ้แม่นาง แม่นางพี่น้อง ขายแล้ว รูป700เอาขึ้นรูป
ลุกเลยซื้อ31
โอ้ซื้อ31มาขาย
ขาย 30,000
30,000โอ้ย บอกใหญ่นึงเนาะขายให้เวียดบ่
ขายให้เวียด
โอ้คนขายแล้วพี่น้อง
เวียดให้28
28บ่
ขายว่าบัดมาแล้วมัน
งัวเบิดเนาะงัวเริ่มเบิดบ่เรื่องคนบ่มามันหนาวบ่
มันหนาวน้ำเขา
โอ้นี่พี่น้อง งัวก็เริ่มเบิดเลยเด้เพิ่นว่ามันก็มันหนาวน้ำแน่ว่าซั่น แม่ลูกนี่เท่าไหร่ซั่นราคามัน
16อยากได้
อยากได้16ลูกมันจักพันน่ะ
ที่หัวมันไก่หรอก
มันไก่เลยติ หมื่นเท่าไหร่ล่ะตาต้อย หมื่นเท่าไหร่ล่ะ
หมื่น เอา 15,500
เอา 15,500แล้วว่ะ13ไปยี่บ่
อันใด
เจ้าสิซื้อบ่
บ่ถามแล้วบ่
โอ้ยข่อย17ข่อยได้บ่ขายอยู่
ผู้ใด17แล้วยังบ่ขายว่า11
อัน3ตัวนะอัน4ตัวนะเขา
เพิ่นต่อรองอยู่
เข้า8ข่อยได้บ่ขายว่าเลย
เพิ่นจะได้15,500ว่าซั่นเพิ่นว่า
ข่อยก็ขายบ่ได้เลย ตามตัวนั้นลูกดีเนี่ยเหรอ
โอ้ เพิ่นจะได้15,500ว่าซั่น
แต่แม่มันจักบาท
แต่แม่น10,000
10,000แม่มัน
ลูกมันจักพัน
ลูก 3,000
ลูก6,000
ลูก6,000
3,000 บ่ได้บ่ลูกมัน
9,000 เพิ่นให้9,000แล้ว
ได้อยู่บ่ขาย
โอ้ ได้อยู่บ่ขายแล้ววะ
ขายจำเป็นว่าได้ขายได้พอ
เนาะ
ตอนหน้านี่ได้ขาย
เนาะหายังจำเป็นมันบ่
เออ
เออ
บ่เว่าเพิ่นบ่ตู่เลย
แต่เดี๋ยวนี้บ่จำเป็นไปได้ติ
เพราะว่าบ่ขายบ่แม่นมนุษย์ดี
โอ้ แม่มันน่ะ10,000
เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิได้ขายดอกไปเอาให้เพิ่นเบิ่ง
9,000ขายบ่ได้บ่แม่มัน
ผมให้9,000แล้วแหม
บ่
พันเดียวนึงต่อพันเดียวนึงนี่
ต่อพันเดียว
บ่
บ่ได้ล้อเอาช่วงเที่ยงคือเวียดดอกเงิน
เอา 9,700ไป
9,700
ผม
9,100ได้อยู่บ่
ผมย่านแม่ลูกมันยากกันดิ
บ่ยาก3,000
บ่ยากสิซื้อให้3,000น่ะลูกมันนั่น โอ้เพิ่น12 12 12,000
ไอ้โยหันว่าได้ขาย
โอ้ พี่นาจังเก่าที่ โอ้แม่ลูกจะบาละยายนี่ โอ้แม่ลูกนี่แม่ ของแท้เด้นี่ ฮอดหมื่นบ่นี่ จักพันเหรอ อ๋อหมื่นตี
11,000นี่ละ
โอ้11,000โอ้ลูกตัวผู้ตัวนี้ เพิ่นว่า11,000ว่าซั่นพี่น้อง
ก็ได้
ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
ตัวนั้นเด้สัตว์ตัวนั้นเฮาบ่
อันตัวนี้ก็11,000
11,000คือกัน
นั่น20,000
โอ้อันนี้20,000พี่น้อง
จ้ะ
อันนี้เป็นเล่ ราคาห้องต่อรองได้เนาะยายเนาะ
จ้ะ
เบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังเนาะยาย
061 187 3544
061 187 3544เนาะ
ค่ะแม่วาดจ้ะ
เอาแม่วาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลยนี่ โอ้ด่วนๆรถพี่น้อง
ถ้าบ่ขาดบ่มี
นี่พี่น้อง ผ้าเบิ่งอันหยัง
เขาซื้อละ13
ว่าเล่ เล่อยู่แต่ว่าเพิ่นจักเล่จังใด แม่ลูกแต่ว่าจักเจ้าของเพิ่นอยู่ไสก็เป็นตาเลี้ยงตัวละเนาะ ลูกดีอยู่ดิ จักอยู่ไสเจ้าของเพิ่นบ่เห็นเจ้าของ ลูกแม่ บ่มีเจ้าของโตหมดนี่
กล้วยมาสาม
ขายเบิดติ
มาสาวโตครับเอารถน้อยมา
ขายเบิด ขายดีเลยมื้อเนาะมันงัวควายบ่เข้าบ่หลาย
บ่มีมื้อนี้
มันไปใส่เบิดงัวควายนี่
อ๋อมันก็เบิดเป็นเด้
เนาะ
ไปซื้อท่าน
โอ้มันออกเลี้ยงมาใหญ่บ่ทันเนาะ
บ่ทันเด้ มีแต่เขาว่าโอ้ยมือดอกว่านะ
อย่าไปว่ามันบ่ลองมึงเอิ้นบ่
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
สิไปหามาแต่ไสเนาะมันก็เบิดไปเรื่อยๆ ของคนมาซื้อบ่เห็นแกกลับมาจังเที่ย มีแต่แกไปเรื่อยๆทำไมเอ้า
จากราคา80,000เป็นราคาแสนกว่า
บ่โอ้มันเพิ่มขึ้นนั่น นี่พี่น้องเพิ่นว่า เจ้ามาแต่ไสงัวควายมันก็เบิดเนาะในห้อยที่เขาเจ้า คนมาซื้อหลายกว่ามาขาย
ตีราคามันถูก
ขายเบิดล่ะ
ยังดูครับ
โอ้ อันนี้แม่ลูก เจ้าซื้องัวไปคน ขายงัวรถเดียวได้ซื้อรถหกล้อคันใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ นี่เขาเจ้าเอาแกมาส่งเวียด นี่ตัวอ้วนๆเขาเจ้าขายแค่โลละ60 บาทหนึ่ง ก็ยังได้รถเป็นคัน งัวคนตลาดงัวถ้าให้เป็นนี่ถือวิธีมันก็ได้ดีได้พี่น้อง ระวังสายไฟเด้อถืองัวโค้งตามตลาดเพิ่นก็ไปขุนแล้วก็ แต่ว่าเพิ่นก็ไปผลิตอาหารเองได้เพิ่นก็เอามาขายให้เวียดขายบ่ได้ขายยากพี่น้องเลยแต่ว่ามีเงินงัวสิขาย ถ้าขุนมันอ้วนแล้ว แต่ว่าก็ต้องมีทุนแหน่จังหน่อย นี่เห็นบ่ พระเจ้าขายออกรถเดียวได้รถหกล้อคันบางใหญ่พุ่นน่ะ นี่
3,500
โอ้ 13,500 งัวโค้งเนาะ เขาเจ้าเอาไปขุนนี่แหละพี่น้องงัวรุ่นนี่เขาเจ้าเอาไปขุนนั่น
สูงสิ
เนาะโค้งใหญ่ๆจังซี่ขุนเอามาขายคือเจ้านี่เขาเจ้าขายโลละ60 บาทนึงเด้ เต็มรถเมื่อกี้นี่ เนาะ
เมตร30 40
นี่พี่น้อง ก็ดีเลยขุนนี่
สูง
อายุได้ บ่ เขาเจ้าขายซื้อขายกันแค่ โลละ60 บาทเขาเจ้าก็ได้เงินหลายล้านหลายแสนอยู่พี่น้อง นี่ เขาเจ้าซื้อกัน18,500พี่น้อง สองโคมนี่บ่ โอ้หลายปานใด ฮะ เอาแพงกว่านั้นบ่
ตัวนี้เมื่อนึงกัน9,500
โอ้เสื้อแม่มันแต่แม่มัน ตัวนั้น9,500เสื้อแต่แม่ลูกบ่ได้เอา
ลูกก็แจกพอมีมันออกเมื่อ
โอ้ยลูกบ่ สองตัว5,000เอาอยู่ ลูกพระเจ้าบ่าวมันจะซื้อต่อให้นี่
ว่าหมื่นผมติดต่อ
ตัวนี้9,500ตัวนี้ยักบาทนี่
ตัวนี้หมื่นนึงผมซื้อ
โอ้11,000 9,500
อันพ่อลูกเขาจะขายบาท
ลูกมันจักบาท5,000ว่าสองตัวนั่น
ผู้ใดพ่อบอก5,000เลย
หมอถามมึงซื้อ
บอกก็บอกเป็นนายนี่แม่ผมเฮ็ดข้าว นี่แหละนะไปซื้อง้อเขาบ่ได้เลยบอกไปออกกระแสไปแล้วบ้านบอกง้อถือ มันไปซื้อบ่ได้ไปขายไปเบ้าพอดี
ว่าเขาดิ
ว่าเขาว่าผู้อื่น
ว่าผู้
บ้านเขาบอกได้กิบมา
เขาบ่ได้เก็บ
โอ้ยสองตัวถือคัก
เออ
มันก็เลยเสียของไป
โอ้มันกลายเป็นเสียของ
ต้องบอกให้
ว่ามันพอดีติ
แม่ลูก
จักบาทสั่นว่าบ้านเลยไหมน่ะ
หมื่นนึง
โอ้11,000สองตัวเพิ่นว่า11,000ตัวละ5,000ว่าสั่น ก็ว่าสั้นๆเนาะก็ถามเนาะ
ว่าเขาบอกไปออกข้าวไปกระแสว่าเรื่องคักนี่บ่
โอ้สองตัวนั่น11,000ว่าแม่นสองตัว5,000ถือตัวละ5,000แล้วเหรอ
ไป67 66ปีนี่เหรอ
โอ้นี่เพิ่นว่าสองตัวเพิ่นว่า11,000ว่าสั่นถือตัวละ5,000เพิ่นว่าให้แก้ข่าวว่าแม่นสองตัว ว่าแม่นสอง <laughs> ว่าแม่นสองตัว5,000ตัวละ5,000ว่าสั่น แต่ว่าแม่เพิ่นขายแล้วแม่เพิ่น
ขายตัวละ4,500
แม่เพิ่นขายแล้วแม่เพิ่นขาย9,000ตัวนี้เพิ่น11,000เพิ่นขายเรียบร้อยแล้ว
3,200
3,000กับ200แล้ว
ซื้อแล้ว ซื้อในราคาบอกซื้อแข่งกำไรจักบาทลูก
บัดนี้พ่อแก้วจะขาย11ให้ผม
บ่ แม่นมันอยู่บ่
ซื้อ
บ่เอาต้องก่อนตัว
เจ้า ซื้อมา12 200สิขาย11ว่าติ
ได้กำไรบ่เป็นหยังบ่หยังบ่ไม่ดีแล้วที่ให้
มันม่านมันคือมีนม
บ่เด้บ่เด้
บ่
ลูกมันแยกนม
เขาสีก
โอ้เขาสีกลูกออก นมเลยตึง
แม่น
โอ้เนื้อเนาะเป็นเนื้อ
โอ้ย
เนื้อล้วนๆเลยนี่
โอ้โธ่ สุดยอด
คนมาซื้อหลายกว่า เท่าไหร่ล่ะนี่ 41,000 ขายเรียบร้อยแล้วไปขึ้นรถ พ่นสีพ่นสีก่อน
โอ้ย
พ่นพ่นพ่นเออ
ให้42แล้วมาให้41
โอ้มันสายมากรถลงตี
ซื้อมาให้เทื่อ เวียดนี่เฮ็ด
ตัวเลือดเฮ็ดผู้ทีบตีให้42เหรอ
บัตรนี่เฮ็ดตัวทีมนี่
มาลดบ่บัดลดราคาบ่
ราคาเนาะ
โอ้ตอนนั้นให้42บ่นี่ให้41บัดนี้
ให้41
เจ้าบ่ขายบ่เอาเงินบ่ทันเว้ย ช่วงเขาเจ้าให้แพงบ่ขาย <laughs> ช่วงจะขายว่าเขาจะลดบัตรนี่ว้ายนี่แหละเขาว่าเอาเงินบ่ทันนั่นรถฟังนั่นก็ได้ ซื้อจนมันยังจักโตอีหลีรอนี่เว้ย ไปรถ ขายเบิดแล้วบ่นั่น เนี่ย ซื้อเก่งอีหลีเนาะเวียดมื้อนี้เนาะซื้อเบิดคักอีหลีเนาะ ผมมีของสิขายแล้วบาทนี้ นี่บาทนี้นี่ จังสีเขาบ่ซื้อได้แบบนี้ แม่นเฮาเลี้ยงอยู่คอกก็ไปเลี้ยงไว้แบบนี้คนไปหาซื้อเขาก็บ่ซื้อเด้ มันจ่อยนี่เห็นบ่ อันสู้มันอ้วนเขาเจ้าก็เมาเบิดล่ะ สู้มันจ่อยๆเขาเจ้าก็บ่ซื้อมันจ่อยแห้ง เขาเจ้าหาแต่งัวอ้วน
ไปเอามาแต่ในป่า
งัวบ่เคยเข้าสังคมติ มันเป็นซั่นล่ะพันน่ะพะโวเพเวอยู่แต่ในป่าเด้อดอน แต่ว่าอยู่บ่โดนดอกเขาเอาห้ำหยังลอกกินยิ่งแล้วจักบาทราคามัน
ต่อหลายเลย
15ห้องไว้ซื้อๆต่อเอาเพิ่นว่า เนี่ย ต่อก็ต่อคักต่อแน่โพดว่าให้ต่อก็ได้ ต่อก็ต่อคักต่อแน่โพดเว้ย แพงบ่รู้สึกนี่
เขาซื้อ
เขาซื้อว่าติ 25,000 เขาเจ้าซื้อกัน
มันมีอยู่สองโคม
โอ้มันเลี้ยงอะไรอยู่บ่ล่ะมันงัวมันบ่
สิบ่มัน
เนาะอันนี้เด้ตัวนี้เด้
จักผม
ก็สิเศร้าบ่ได้เศร้าเนาะ
ตัวตำข้าวแล้ว
โอ้อันนี้ก็สิเศร้าคือกันเศร้ายุ่งเศร้าใหญ่ โอ้เนาะ
ไปกินที่บ้านเนาะ
โอ้เฮ้ยว่าเลี้ยงปีใหม่ว่าซั่น มาซาก็หมู่เขาตามาซะบ่ มาได้จักมื้อแล้ว
มาเมื่อวานนี่ครับ
โอ้เพิ่งมาก็บ่ได้จัดหนักเลยเลี้ยงปีใหม่เลย
บ่นะมันกิน
บ่
นะมัน
โอ้กินแก้หนาว
แก้หนาวนี่นะมัน
แก้หนาวเพิ่นว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นมื้อนี้ได้ควายหลายอยู่400 4นั่งไงล่ะ
ฮะ
10,400นี่บ่
15 400
โอ้15 400นึกว่า <laughs> โอ้รูปหล่อดีเนาะ15 400ว่าซั่นเพิ่นว่า
ยังเลยอยากได้เงินบ่
สรุปแล้วมื้อนี้งัวบ่เข้าตลาดละคนซื้อหลาย ของบ่มีสิขายพี่น้อง บ่มีฮอดของขาย เขาเจ้าซื้อเบิด เขาเจ้าซื้อเบิดแล้วมื้อนี้สับลาบอยู่ในแม่นเบิดเด้อนี่ เขาเจ้าซื้องัวเข้าขุน ทั้งเจ้าขายจักบาทอ่ะ ขายจักบาทอ่ะ
ขาย 50,000
50,000
ครับ
อ๋อ เจ้าซื้อมาจักบาทนี่
ซื้อมา 47,000
47,000 ขาย 50,000 ก็ได้ 3,000 แล้ว โอ้ ขายเวียดนามบ่
ขายเวียดนาม
นี่พี่น้อง ไปเวียดนามมาสั่นซื้อ แต่ขายดีเนาะ ราคาเนาะ ช่วงงัวราคากำลังดีดเนาะ ก็พอได้แก่อยู่แม่นบ่ มันจะได้เซิงบ่ล่ะฮอดเวียดนาม เขาสิปาดคอก่อนบ่ <laughs> โอ้ มันย่างว่าพาไปเซิงน่ะ ย่างวับๆ ไปเซิงสาวเวียดไป ไปเซิงเวียดนาม ไปฮอดเวียดนามจะได้เซิงบ่ เขาจะบอกเขาลงเชือดก่อน
ซ่อนเนี่ย
เนาะ เนื้อมันแน่นดีเว้ย
เท่าไหร่ล่ะ